ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยเราตั้งใจให้ฝั่งมัณฑนศิลป์กับฝั่งจิตรกรรมเนี่ยมีโปรเจกต์ร่วมกันจะทำอะไรดี อันนี้ได้คุยกับอาจารย์ทางฝั่งจิตรกรรมอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วว่าถ้าเราจะเอาศิลปินหรือเอานักออกแบบมาทำงานร่วมกันเนี่ยมันควรจะตั้งโจทย์ยังไงดีนะตั้งแต่ตอนเริ่มแรกก็เลยคุยกันว่าโอเคงั้นเราเอาวัสดุพื้นฐานที่สุดของการทำงานที่ก็ใช้เหมือนกันศิลปินก็ใช้นะคะแล้วก็นักออกแบบก็ใช้ก็คือกระดาษเนี่ยเป็นตัวพื้นฐานเป็นวัสดุหลักของงานในครั้งนี้นะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยก็คือเราเป็นนักออกแบบเนาะเราก็มองว่ากระดาษอะไรที่เราจะใช้มันจะเป็นกระดาษทางฝั่งอุตสาหกรรมเยอะก็จะเห็นว่ากระดาษเนี่ยมันก็มีทั้งแบบเอามาใช้เลยวาดรูปเลยไหมนะก็จะเป็นพวกกระดาษแคนสันกระดาษเรซองไหมหรือฟาบิโนหรืออะไรเงี้ยนะคะแน่นอนกระดาษขาวเราก็เตรียมไว้ด้วยแล้วก็กระดาษทางฝั่งอุตสาหกรรมก็คือสำหรับงานพิมพ์นะคะเราก็เลยมีกลุ่มกระดาษสีมาให้เลือกค่อนข้างมากพอสมควรนะคะแล้วก็มีลักษณะของ texture กระดาษต่างๆนะคะแล้วก็อีกอันนึงเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือกระดาษทำมือนะคะอันนี้คือได้รับความอนุเคราะห์อย่างมากเลยนะคะจากทั้งเวรุวันนะคะอาจารย์สุพันธ์นะคะคือตอนแรกขออยากเอาเยื่อกระดาษมาใช้เพราะว่าเรางานเกี่ยวกับกระดาษก็เลยติดต่อทางนู้นไปก็ได้เยื่อกระดาษมาด้วยแล้วก็ได้กระดาษ สามาด้วยนะคะทั้งเยื่อสาเยื่อไผ่นะคะเราก็ มีทั้งกระดาษตัวที่ไม่ได้โค้ดตรงข้างหน้า คือสามารถเอาไปทำเทคนิคอะไรก็ได้เพราะเราพอดีว่าครั้งนี้เรามีเทคนิคการ ทำงานมาให้ด้วยว่ามีย้อมครามนะแล้วก็มี สีฝุ่นนะคะคือเนื้อสีจากหินแร่ใช่ไหม <laughs> ชื่อของเรานะคะก็เอามาให้ทำด้วยอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์สุพันธ์ก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเอากระดาษตัวที่มันไม่ได้โค้ดหน้าไปด้วยละกันนะคะแล้วก็อาจารย์เขาก็ส่งกระดาษตัวที่โค้ดมาให้ตามมาด้วยก็สามารถทำเทคนิคอะไรต่างๆนานาได้เงี้ยนะคะตอนเอาของมาวางแนะนำของให้ศิลปินและนักออกแบบดูเนี่ยเขาก็เฮ้ยมีของแบบนี้จริงๆมีในใจมาแล้วแหละว่าอยากทำอะไรแต่ว่าพอมาเห็นของของเราก็จะแบบเฮ้ยอยากลองตัวเทคนิคนี้กับสิ่งที่ตัวเอง ชำนาญ